สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการประกอบชุดหัวจ่ายของโถเครื่องทำสลัชชี่ยี่ห้อ FREERZEE กันนะคะ อุปกรณ์นะคะมีดังนี้ค่ะเลยคือคันโยกนะคะ 2. สปริงค่ะ แท่งใสค่ะ สลักล็อกคันโยกค่ะ แป้นแข็งค่ะ วัสลีนนะคะ ปากกานะคะ วิธีการประกอบนะคะ เริ่มต้นจากการใส่อุปกรณ์ชิ้นแรกเป็นสปริงค่ะ สปริงไม่มีด้านสามารถใส่ด้านไหนก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นตัวแท่งใสค่ะ แท่งใสจะมีโอริงทั้งหมด2เส้นนะคะ มีเส้นบนกับเส้นล่าง เวลาที่เราประกอบทุกครั้งเราจะต้องทาวัสลีนนะคะ ทาไปบริเวณโอริงได้เลยนะคะ ทาให้ชุ่มรอบๆนะคะ วัสลีนที่ใช้จะใช้เป็นวัสลีนแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นวัสลีนที่เราสามารถซื้อตามเซเว่นหรือว่าร้านขายยาก็ได้นะคะ เวลาใส่นะคะ เราจะกลับด้านนะคะ ใส่ ด้านนี้เอาร่อง หันออกด้านนอกนะคะ แบบนี้ จากนั้นเราจะใช้ปากกานะคะ หรือว่าถ้าไม่มีปากกาก็คือใช้ตัวอันเนี้ยก็ได้ แต่มันอาจจะพอดีเกินไป ถ้าเราไม่ถนัดก็ใช้ปากกา ดันนะคะ ให้มันลงมาแบบนี้ แต่วิธีที่ถูกต้องก็คือเราจะกลับด้าน เราจะกลับด้านโถแบบนี้นะคะ เวลาที่เราใช้มือข้างหนึ่งดัน ตัวแท่งใส่ลงมา เราจะใช้มืออีกด้านหนึ่งค่ะ สอดเข้าไปข้างในตัวโถแบบนี้ เพื่อดันยางที่มันจะมีโอกาสปิ้นเข้ามาด้านในโถนะคะ ตรงนี้ให้โฟกัสข้างในว่าจะไม่มียางนะคะ ที่ปิ้นเข้ามาด้านใน หลังจากนั้นเราก็จะกลับด้านโถอีกทีหนึ่งค่ะ หันที่ถูกต้องด้านนี้นะคะ กดลงมาแล้วเราก็จะหันร่องให้หันมาในทิศทางที่ตรงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้คันโยกค่ะ เอาตรงจะงอยนะคะ เสียบเข้าไป พอเราเสียบปุ๊บ เราสามารถเอาปากกาออกได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้สลักนะคะ ล็อกคันโยกให้อยู่กับที่ ใส่เข้าไปแบบนี้นะคะ ใช้น็อตนะคะ ล็อกให้เรียบร้อย วิธีการเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือเราจะหมุน ตัวโถมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วลองโยกคันโยกดูนะคะ ถ้าเกิดคันโยกไม่มีติดขัด เราดูตรงนี้ไม่มียางปิ้นออกมา ก็แปลว่าการประกอบของเราเรียบร้อย ไม่มีโอกาสที่น้ำจะรั่วนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ตัวแป้นแข็งเสียบเข้าไปตรงนี้ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาโถไปประกอบเข้ากับตัวเครื่องกันค่ะ